จะได้อะไรดีๆไหมครับรอบนี้จะได้อะไรดีน่ากูว่าละ รอบนี้ เฮ้ยสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง สิบ ที บี สิบ ทาราไบนะครับแล้วตอนนี้ท่านกำลังรับชมอยู่ในเกม Cabal Infinite Combo นะครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาสุ่มทางด้านของกิจกรรมที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือ Pirate นะครับโอ้โหเป็นภาคสองแล้วนะครับนั่นก็คือกิจกรรม Pirate Treasure Hunter นะครับเนี่ยฮะกิจกรรมนี้นะครับมาอีกแล้วนะครับรอบนี้เหมือนว่าจะดีกว่าเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่รอบที่แล้วหมดไป ห้าหมื่น ไม่ได้อะไรเลยนะครับโอ้โหนะฮะรอบนี้มีอยู่ สี่หมื่นสี่พัน แต่เราจะสุ่มแค่ประมาณ สามหมื่น wallet point เท่านั้นนะครับมาดูว่ามันจะได้ของดีหรือจะได้ของกากหรือว่าจะได้ของอะไรหรือเปล่านะครับนะฮะแต่ว่าอย่าแต่ที่แน่ๆคืออ่าห้องสมบัติลับเนี่ยนะฮะผมอยากได้เป็น ต่ำสุดเลยก็คือ gem เนี่ยแหละนะครับไม่หวังอะไรมากนะครับขอ gem สักอ่า เจ็ดพัน หรือว่า หมื่น ก็ได้นะครับนะส่วนที่ไม่อยากได้ก็คือเป็นหน้าของ charm แล้วก็เป็นอันนี้ก็จะเป็นอ่าใบ random นะครับนะใบสุ่ม random แล้วก็ไม่มีใครอยากจะได้อยู่แล้วนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับการสุ่มของเรานะครับก็คือมันจะแบ่งออกเป็นสี่ระดับนะครับนั่นก็คือการสุ่มฟรีนะครับนี่ฮะกดฟรีได้วันละครั้งนะครับอ่านะครับ reset ทุกบ่ายโมงของวันนั้นๆนะครับผมนะฮะแล้วก็สุ่มหนึ่งครั้งใช้สามร้อยเก้าสิบ wallet point นะครับแล้วก็สุ่มห้าครั้งใช้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ wallet point สุ่มสามไอ้สุ่มสิบครั้งนะครับอ่าอ่าสุ่มห้าครั้งแถมหนึ่งสุ่มสิบครั้งแถมสามนะครับใช้ สามพันเก้าร้อย wallet point ซึ่งเราจะสุ่มทีละสิบเลยนะครับโอ้โหนี่ฮะบอกเลยนะครับว่ามันๆตรงนี้แหละครับนะครั้งแรกเลยนะครับสิบนะครับไปกันเลยครับ ตืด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 ขอกุญแจ Pirate Key สัก สามอันสองอันขึ้นนะ เออโหได้สองอันจริงด้วยนะครับไม่น่าพูดเลยผมได้กุญแจมาแล้วสองดอกนะครับไปต่อกันนะครับผมรอบนี้ออกมาเป็นนกปึ๊บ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 ได้ไปอีกสองเอ้าเฮ้ยได้มาอีกแล้วนะครับโอ้โห แสดงว่ามันได้ง่ายนะเนี่ยโอ้โหเนี่ยอุตส่าห์ดีใจนะรอบสองผ่านไปรอบสามตามมาครับผมเนี่ยปึ๊บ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  ปึ๊บโอ้โหเฮ้ยโอ้โหรอบนี้ได้สองโอ้มันเกลือนนะครับโอ้โหนี่คิดว่าน่าจะได้แบบง่ายๆเลยนะ น่าจะได้ง่ายนะครับน่าจะได้แบบเกลือนจริงๆนะครับทางด้านของอ่า อาคาน่านะครับอุ้ยแล้วรอบนี้ได้เจมานะครับ ห้าพัน นะครับเออเนี่ยแล้วรอบนี้ก็ไปกันต่อครับนะครับจะเฮงหรือเจ๊งเราก็ต้องสุ่มครับเพราะว่าเราต้องทำคลิปนะฮะนะครับใครที่มาดูไม่ทันในเวลานี้ก็ไปอ่ารอดูคลิปเอาก็แล้วกันนะครับเอาแต่ว่ารอบนี้ได้มาอ่าดอกเดียวนะครับกุญแจนะครับผมนะฮะแล้วมันก็เอาอีกแล้วนะครับอาคาน่านะครับการเดียนมาอีกหนึ่งนะครับผมนะฮะแล้วก็มาอีกแล้วนะครับเจมนะครับหนึ่งหมื่นแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมได้อีกครั้งเดียวหรือเปล่าเนี่ยผมได้อีกสองครั้งนะครับอีกสองครั้งอ่าจบตอนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ยรอบนี้ได้อีกแล้วอุ้ยรอบนี้ได้อีกหมื่นนะครับหนึ่งหมื่นเจมนะครับโอ้ยนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาหมุนตรงนี้ก่อนนะครับแต่ก่อนหมุนนะผมว่าผมเปลี่ยนกระดานก่อนนะผมไม่อยากได้กระดานนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็รีกระดาน เปลี่ยนใหม่ดิ ปึ๊ด โอ้โห รอบนี้ มาเพียบเลยนะฮะไป ว่าจะได้อะไรดีๆหรือเปล่านะครับผมนะฮะอาคาน่านี่โผล่มานี่กรี๊ดลั่นเลยนะเฮ้ยโอเค นี่ได้เจมนะครับ มา เจ็ดพัน ก็ถือว่าดีนะครับ คือได้ใช้ไง นะครับคือได้ใช้ไงถ้าได้ไอ้ไอ้นี่มามันไม่ได้ใช้ไงอุ้ยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนกระดานแล้วเปลี่ยนกระดานแล้ว เดี๋ยวรอบนี้ดูดิรอบนี้โอ้โหผมเห็นมีคนได้เยอะในสัตว์ขี่เนี่ยนะครับ นะฮะ Red Knight เนี่ย Red Knight Dragon นะครับทำการสุ่มอีกรอบนะครับผมไปครับ ตืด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  ตืด ตืดแล้วเฮ้ย โอ้โห โอ้โหตกใจหมดโอ้โห random นะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้ก็ไปกันต่ออีกดอกที่สามไปครับผมโอ้โหตกใจหมดนึกว่าไปลงสีทองนึกว่าของดีนะ นะครับผมรอบนี้รอบนี้อย่าบอกนะว่า เอาอีกแล้วนั่นไง โอ้โห อะไรของมึงวะเนี่ย นะครับดอกสามนี่คือเน่าคือสองดอกที่ได้ random เนี่ยตัดทิ้งเลยคือเหมือนเอาโยนทิ้งไปแล้วนะครับอ่ะไปกันต่อนะครับดอกที่สี่นะครับ ไปนะครับแบบไม่รีรอไม่รอรีนะครับอืมเหลืออยู่สี่ดอกนะครับจะได้อะไรดีๆไหมครับรอบนี้จะได้อะไรดีน่ากูว่าละ รอบนี้ เฮ้ย ก็ดอก กูไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ท่านผู้ชมรอบนี้เราไม่เกลือครับผมโอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมเฮ้ย มาว่ะ ไม่เกลือมารอบนี้โอ้โหท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นครับผมโอ้โห โอ้โห สุดยอดครับครับโอเคอ่ะไปกันต่อนะครับไปกันต่อนะครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูเดี๋ยวค่อยกลับมาดูนะโอ้โหท่านผู้ชมเอ้ย เอาว่ะคลิปนี้ได้ทีเด็ดได้แบบได้ไฮไลท์เด็ดๆแล้วว่ะเฮ้ยเอาว่ะต่อไปว่ะต่อไปเอาได้ใช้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  นึกว่าไฮนะครับไม่ไฮครับไปกันต่อ อีกสองดอกสุดท้ายมาครับ มาครับรอบนี้มาอีกอันดิมาอีกอันดิอุตส่าห์ไม่หวังนะอุตส่าห์ไม่หวังเฮ้ยเอาว่ะยังไงวะน่ะ โอ้โห รอบนี้เป็นแรนดอมครับผมนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ยังไงก็หวานเจี๊ยบอยู่แล้วนะกดอีกทีได้แรนดอมมันก็หวานเจี๊ยบอยู่ดีอ่ะไปไปไป นะครับผมโอ้โหเฮ้ยได้เฉยว่ะ อะไรวะน่ะนี่ไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเนี่ย โอ้ป้าหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น เออโอ้อิ่มแล้วผมว่าผมอิ่มแล้วรอบเนี้ย นะครับเหลืออยู่อ่า หมื่นแปดนะครับผมจะเหลือไว้หนึ่งหมื่นนะผมจะเอาไปแลกเจมนะแต่ว่าตอนนี้อ่ะโอเคอีก สามพันเก้าร้อย นะครับไปครับ มาหมุนตรงหน้าเว็บกันต่อนะครับผมนะฮะ นะครับเติมไปเท่าไหร่พี่เติมไป แปดพัน นะ โอ้โหนี่อุ้ย ได้ไปอีกหนึ่งหมื่นครับผมโอ้โห ผมชอบเจมากนะครับอ่ะ จัดไป อีกทีดิ ทีดิอีกทีดิ มาเพียบนะครับกุญแจมาสองนะรอบนี้โอเคมาหมุนในนี้ก่อนนะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบนะครับไป เอาปีกไม่ได้ปีก ปีกไม่ได้ปีก หมุนไปครับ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 หมุนไปที่ห้าพันครับผมนะครับโอ้โห เอ้ยไม่ใช่ห้าพันเจ็ดพันนะครับ โอเคเหลือไว้หนึ่งหมื่นนะคนดูเดี๋ยวผมเก็บดอกนี้ไว้ก่อนติดคนดูไว้ก่อนโอเคผมนะครับสำหรับกิจกรรม Pirate Treasure Hunter สองนะครับวันนี้ก็โคตรจะคุ้มนะครับผมนะเพราะว่าเราได้ใบสวอตแอมมานะครับผมบอกเลยนะครับว่าไม่ไม่รู้จะคุ้มไปไหนเลยนะสำหรับกิจกรรมนี้นะสุ่มไปสี่ครั้งนะครับหมุนไปสี่ครั้งนะครับหมุนกุญแจนะครับได้มาอ่าเป็นอ่าใบสวอตแอมแบบไฮเอ็ดนะครับในห้องสมบัตินะครับโอ้โหโคตรคุ้มนะครับรอบนี้รอบที่แล้วห้าหมื่นไม่ได้อะไรรอบนี้สามหมื่นนะครับได้มาเลยนะครับนะฮะแล้วก็ได้อะไรอีกมากมายนะครับเต็มไปหมดนะครับยังไงก็โคตรจะคุ้มนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามากดติดตามใหม่ทุกคนเลยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับใครผ่านไปผ่านมานะครับอยากให้ทำคลิปอะไรนะครับผมนะฮะก็สามารถคอมเมนต์ได้ตรงใต้วิดีโอได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับขอบคุณขอบใจขอบพระใจ thank you แล้วเจอกันนะครับผมสวัสดีครับมาดูว่ากิจกรรมหน้าจะเป็นกิจกรรมอะไรนะครับเราจะสุ่มทุกกิจกรรมนะครับผมนะฮะโอเคผมนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ขอตัวก่อนเลยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ